<laughs> เป็นไงแต้มสนามดีไหม <laughs> ไม่ออกนะน่ะ อ่าสวยไม่ออก ไหนคำไว้ สวย เยี่ยม สวย อืมนิดเดียว เยี่ยมฟาดติดติดสามแต้มครับ นี่หาลูกเปตองอยู่ข้างล่างครับ
ใช่ เด็กมันมองไม่เห็นกัน
หาลูกเปตองอยู่ข้างล่างเนี่ยเห็นไหมเนี่ย
น้องโพ
เอาเอาไฟส่องลูก
มาเอาโทรศัพท์ไปเอาไฟส่องเจอเปล่า
เดี๋ยวเจอมัน
เจอยังเจอแล้วมั้ง
เจอไหมลูก
เจอไหมอ่ะ
ไม่เจอไม่เจอ
ไม่เจอ
เอาใหม่ซ้ำซ้ำมา อีตี เออ วางเข้ามา เก้า นี่ครับสี่ทีม สี่ทีมสุดท้ายครับ
หนึ่ง
เฮ้ยพรุ่งนี้หนึ่งไง
หนึ่งนี่หนึ่ง
รอรับรางวัล
ที่หนึ่งครับ
ขอขออนุญาตค่ะใช้เสียงค่ะ ขอเชิญตัวแทน ชมรมซุ้มกระโดนช่วยมอบรางวัลให้เด็กหน่อยค่ะ มาถ่ายรูปให้เป็นเกียรติหน่อย รบกวนด้วยค่ะ
ให้หนูขยับมาชิดๆกันหน่อยลูก
มาเลยค่ะพี่ไม่ต้องอายค่ะ คนเยอะแยะ
มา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 
สวย อืม สนามยังไหลอยู่ อืมโอม <laughs> ลุก
สำหรับเยาวชนนะครับ ที่ที่มาแล้วนะครับ ยังไม่ลงทะเบียนสมัครนะครับ มาลงทะเบียนสมัครที่กองอำนวยการนะ
สวย เอิร์ด เอิร์ดอืม
ไอ้เหี้ยเปียกคิดหนักแน่ นู่น นั่นน่ะร่มบังอยู่
โอ้โห เนี่ยเห็นไหมมันเดี๋ยวมันไหลลงมาเอง ดูพี่เขาอ่ะ ได้ไหม เรื่องไหลอ่ะ เนี่ยยังไหลอยู่นะเนี่ย ไหลออกหมดเลย ง่ายไหมเบาๆไหลเอื่อยมา สวย ปั๊บอืม อืมเดียว
เออหมุนลูกเล่นก่อนก็ได้ โอ้
อื
อืมก็ระวังวันนี้พ่อได้หลายร้อยแล้ว
ม
ห้าสิบห้าสิบห้าสิบอ่ะ
สวย
โอ้ม ไม่ถ้าเราเข้าเขาก็ตีไม่ได้นะ
มันเหลือใบเดียว
อ๋อ
เค ที อาร์ สองครับ
มา
ขอบคุณพี่ชายด้วยนะเพลงอะไรดีขอบคุณขอบคุณนะรางวัลใจมอบให้เพลงมันครบ
ขยับมาทางนี้หน่อยลูก
เยี่ยมเยี่ยม โอ้ ถ่ายร่วมกันไป
หนูหนูให้ให้ให้ตาเขาอยู่ตรงกลางลูกหนูอยู่ข้างๆเออ มาทางนี้นิดนึงมา เออเนี่ยเนี่ยขยับเข้ามาชิดๆหน่อยลูกขยับเข้ามาชิด
พอสพอส
พอสขยับเข้ามาหน่อย
อ่ะอย่ามาอย่ามาโอเค
เดี๋ยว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 แป๊บนึงแป๊บนึง
เข้าข้างในมันเห็น ป้ายป้ายเข้าข้างในป้าย
ป้าย
ป้ายป้ายถ้วยอ่ะเออเข้าข้างใน
กลับกลับหลัง เออ อ่า ได้ได้ได้โอเคโอเคได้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 